ให้ทายว่าใครเป็น liar ตัวจริง คนแรก ปึ้ง ฉันไม่ใช่ liar เนี่ยมันจะต้องพูดอย่างเงี้ยเขาพูดแบบเนี้ยทำไมถึงตอบเน็ก
เหมือนเคยเห็นรูปนี้
อ๋อเหมือนเคยเห็น ถูกต้อง
ผมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ liar
ปึ้ง คลิปเดียวกันเลย mass มากเลยคนนี้ตอนเด็กๆก็ mass
ภูทัชชัยค่ะ
มั่นใจไหม
มั่นใจ
ถูกต้อง
ผมไม่ใช่ liar ครับ
ปึ้ง อ่ะ ตอบได้แล้ว
ไทยชยานนท์
ทำไมถึงเป็นไทย
เคยเห็น
ถูกค่ะ
คือผมแล้วไงว่าผมไม่ใช่ liar ไงคือผมไม่ใช่ liar คือใครเป็นเป็นใครคือ liar ไม่ใช่ผมแน่นอนคือผมไม่ใช่ liar
ที่มียาสีฟันนี่คือหลอดนี้
รู้สึกมันเย็นสดชื่นนะคะ แล้วก็รู้สึกปากสะอาด
มันก็แปลกๆค่ะแปลกไปมาก็อร่อยดีค่ะ
คิดว่ายาสีฟันที่น้องไปแปรงรสชาติอะไร
ค่ะ
ถูกต้อง
อาโยอิ
อย่อยบอกต่อเฮ้